สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาปลูกถั่วลายเสือกันนะคะ ถั่วลายเสือนี้เป็นถั่วที่ส่งมาจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ แล้วก็เราได้ เก็บเมล็ดตากแดดไว้นะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้โดยที่ไม่ได้ใช้ยาฆ่ามดฆ่ามอดอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการเอามาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ สีที่ออกชมพูชมพูนะคะ เป็นสีของเปลือกถั่วนะคะ ไม่ใช่ยาที่เคลือบนะคะ แล้วก็ปิดฝาแช่เก็บไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ พอวันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็มาเทน้ำทิ้งให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เก็บถั่วใส่กระป๋องไว้อีกหนึ่งคืนนะคะ
นี่นะคะเป็นถั่วลายเสือที่ผ่านการแช่มาแล้วสองคืนนะคะ
นี่นะคะเป็นถั่วลายเสือ
คือคืนแรกนี่นะคะ เราจะแช่ในน้ำ แล้วพอวันตอนเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็จะเอาน้ำออกรินน้ำออกนะคะ แล้วก็ปล่อยน้องไว้ ในขวดแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งวันค่ะ อีกหนึ่งคืน พอตอนเช้ามาก็จะเห็นว่านี่นะคะ น้องงอกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพร้อมที่จะนำไปปลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการปลูกถั่วลายเสือที่ไม่ใช่ทางภาคเหนือนะคะ จะได้ผลหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลายท่านบอกว่า มันจะขึ้นได้เฉพาะดินทางภาคเหนือ เพราะว่าเป็นดินที่ปนทราย แล้วก็จะได้ประโยชน์เยอะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูวิธีการผสมดินแบบจำลองเหตุการณ์ให้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ และนี่คือดินที่ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะมีดินทราย แล้วก็ดินที่ไปเอามาจากท้องนานะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยที่หมักไว้หลายเดือนแล้วค่ะ หมักจากมูลเป็ดแล้วก็มูลหมูนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นดินที่จะลงปลูกนะคะ เพราะเราไม่มีเนื้อที่เยอะนะคะ ก็จะปลูกในล้อรถหรือว่ากับกระถางนะคะ แล้วดินนี้ก็ผสมมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นดินที่ลูกรังนะคะ ผสมกับดินธรรมดาแล้วก็ ปุ๋ยไปแล้วรอบนึงก็คือปุ๋ยหมักเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ผสมทรายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาผสมทรายดูนะคะ แล้วจะมาดูความแตกต่าง ของที่เราปลูกในล้อรถซึ่งมันมีความกว้างมากกว่านะคะ กับที่เราปลูกในกระถางนะคะ ซึ่งเนื้อที่มันจะมีจำกัดกว่าดู ว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะ จะลงฝักลงเม็ดเยอะแตกต่างกันยังไง แต่ตอนนี้เรามาผสมดินกันก่อนดีกว่านะคะทุกคน
ผสมดินแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน
นะคะ น้องก็มีหน่อมีตางอกมาแล้วนะคะ ไม่ยากแล้วค่ะทุกคน ผิดถูกไม่ว่ากันลองแล้วยังไงเดี๋ยวมาจะมาบอกกันนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ปกติก็ไม่เคยปลูกนะคะ แล้วยิ่งถั่วลายเสืออีกนะคะ มันไม่ใช่ถั่วบ้านเราค่ะ ให้ห่างกันนิดนึงนะคะ เผื่อว่าเวลาน้องโตมา เราจะได้ถอนย้ายไปปลูกที่อื่นได้นะคะ สมมติว่ามันแน่นไป แล้วก็กลบเลยค่ะ ผสมดินแบบนี้แล้วถ้าสมมติว่าได้ผลหรือว่ายังไงเนี่ย วันหลังเราก็จะทำเป็นแปลงเลยค่ะทุกคน อาจจะเป็นแปลงเล็กๆ ปลูกไว้รับประทานเองที่บ้านนะคะ เพราะว่าซื้อเนี่ยแพงนะคะ ถั่วนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ อ่า แล้วก็ขั้นต่อไปนะคะ
อ่า แล้วก็ขั้นต่อไปนะ
ก็จะมาปลูกในกระถาง เล็กๆที่มีเนื้อที่แคบกว่าเมื่อสักครู่นะคะ แล้วค่อยมาเปรียบเทียบกันค่ะ อันนี้ดินผสมมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ผสมดินทรายลงไปค่ะ แค่นี้นะคะ คุกคุกคุก ผสมผสม คุกคุก การทำเกษตรบังคับกันไม่ได้นะคะ อยู่ที่ใจรักของแต่ละคนค่ะ ผิดถูกก็ว่ากันไป แก้ไขได้ไม่มีอะไรผิดพลาดมหันต์นะคะ การปลูกต้นไม้ วักลงไปเลยค่ะ ดินข้างล่างขึ้นมา โอเค ผสมกระถางนี้แล้ว ก็เจาะเลยค่ะ เจาะหลุม กระถางนี้สักสองเม็ดก็พอนะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งเม็ด สองเม็ดค่ะ กลบค่ะ โอเค เรียบร้อยจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะให้น้ำน้องสักนิดนึงนะคะ วันแรก วันต่อๆไปก็ไม่จำเป็นนะคะ ถ้าดินมันไม่แห้งจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ หลังจากนี้ เพื่อนๆทุกคนคะที่เข้ามาดูนะคะ ดินนี้เป็นดินที่หมักระหว่างมูลหมูกับใบไผ่นะคะ หมักไว้ใต้ต้นไผ่นะคะ หมักไว้ใช้เวลา ก็ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ หมักจนลืม แล้วอาจจะลองเอามาผสมกับดินทราย แล้วก็ ดินร่วนนะคะ กับมูลเอ่อกับปุ๋ยหมักอีกชนิดหนึ่งที่หมักไว้แล้วมูลไก่นะคะ ไม่ใช่ค่ะ มูลเป็ด แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นดินลูกรังนะคะ จะลองมาปลูกถั่ว ลายเสือกันดูนะคะว่า ไม่มีดินนานะคะ น้องจะขึ้นแล้วก็เจริญเติบโตดีหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ พวกนี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ ไว้เป็นปุ๋ยได้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เจาะหลุมไว้นะคะ แล้วก็ใช้สักประมาณสามเม็ดเหมือนเดิมค่ะ ฝังไปนะคะ สามมุมค่ะ อันนี้น้องก็มีหน่อหมดแล้วนะคะ กลบค่ะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะว่าหลังนับจากนี้ไปประมาณกี่วันนะคะ
นี่เลยค่ะ ผ่านไปสองคืนนะคะ ถั่วก็เริ่มงอกค่ะ เริ่มมียอดคือแตกใบนะคะ นี่ที่อยู่ในเอ่อยางรถยนต์นะคะ ส่วนนี้ที่อยู่ในอีกที่หนึ่งค่ะ ที่ยางรถยนต์เหมือนกัน แต่อันนี้จะมีดินลูกรังผสมเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็ออกเอ่อใกล้ๆค่ะ คล้ายๆกันค่ะ คือแทงยอดมาก่อนเลย อันนี้ผ่านไปอีกประมาณสองวันนะคะ ก็เริ่มที่จะมียอดมากขึ้นค่ะ มีสองก้านเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าทุกต้นก็งอกดีนะคะ นี่ก็งอกครบทั้งสามเม็ดนะคะ อันนี้เป็นดินลูกรังเต็มๆเลยค่ะ อันนี้ผ่านไปได้ห้าวันค่ะทุกคน ใบเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็มียอดเพิ่มขึ้น เห็นไหมคะว่าจะมีดินทรายอยู่ เห็นชัดเจนเลยค่ะ นี่ก็ผ่านมาอีกประมาณเจ็ดวันนะคะ ใบก็เริ่มโตมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรมากินไหมคะ เหลืออยู่แค่นี้ เหลือแต่ต้นตอนะคะ น่าจะเป็นหอยทากนะคะ นี่ก็เหลือต้นเดียวค่ะ หายไป ต้องมีอะไรมากินแน่นอนค่ะ สังเกตว่านะคะ สองฝั่งนี้ดินจะไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ นี่ผ่านไปประมาณสิบกว่าวันนะคะ ต้นโตแล้วก็สูงใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะพามาดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราถอนถั่วเลยนะคะ เห็นไหมคะสูงใหญ่มากเลยนี่ยังไม่ครบเดือนนะคะ แห้งเนี่ยก็จะให้น้ำไปด้วยนะคะ ถ้าช่วงไหนที่แห้งเกิน ขอบคุณมากสำหรับคลิป